ดีค่ะ แล้วก็อยู่กันกับช่องข้าวข้าวแอนปลื้มเสือขาวนะคะ วันนี้เนี่ยข้าวก็จะมาเล่าเรื่องผีกันเนื่องจากช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเทศกาลวันฮาโลวีนเราก็เลยแบบว่าหาคอนเทนต์ที่จะทำก็เลยจะมาเล่าเรื่องผีกันนะคะทุกคน พร้อมจะฟังกันหรือยังถ้าพร้อมจะฟังแล้วไปกันเลย มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะทุกคนก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเรื่องของเพื่อนเรานะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าประมาณ 2-3 เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยก็เอาเรื่องของเพื่อนเราก่อนเลยนะคะทุกคนก็คือเพื่อนเราเนี่ยในแก๊งเราอะต้องขอบอกกันว่าในแก๊งเรามีอยู่3คนและทีเนี้ยในแก๊งเราก็มีเพื่อนอยู่คนนึงที่เป็นคนเหมือนมีเซนส์นะคะก็เลยแบบจะแบบเห็นอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะก็เลยแล้ววันนั้นน่ะคือเราไปเข้าห้องน้ำกัน3คนทุกคนเพราะว่ามันเป็นเหมือนคาบที่กำลังจะรอครูเข้ามาสอนคาบต่อไปเป็นระหว่างคาบแล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำกันซึ่งในห้องน้ำนั้นน่ะมีแค่พวกเรา3คนนะคะแล้วเรากับเพื่อนอีกคนนึงอะก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วเพื่อนคนที่เขามีเซนส์น่ะคือเขาไม่ได้เข้าไงเขายืนรออยู่ข้างหน้าเสร็จแล้วทีนี้พอออกมาจากห้องน้ำกันน่ะแล้วเราก็มายืนอยู่ประมาณตรงก๊อกน้ำตรงก๊อกสุดท้ายซึ่งมันก็จะมีหลอดไฟอยู่ตรงนั้นแล้วทีเนี้ยหลอดไฟอันนั้นน่ะมันไม่ดีแล้วทุกคนคือมันก็จะกระพริบอะบ่อยแต่ตอนนั้นเหมือนเพื่อนคนที่มีเซนส์น่ะก็มาเล่าว่าแบบเห็นเหมือนแบบเงาคนอะไรอย่างเงี้ยแบบเดินเข้ามาเสร็จแล้วทีนี้พอกำลังระหว่างที่กำลังจะเล่าอะไฟตรงนั้นมันกระพริบพอดีเลยซึ่งมันเสียถูกจังหวะมากมันกระพริบแบบพรึบแล้วทุกคนก็คือแบบตอนนั้นคือหันมองหน้ากันก็คือแบบแล้วก็วิ่งเลยแต่มันฮาตรงที่ไม่ได้กลัวนะตอนนั้นคือพอวิ่งเสร็จออกมาแบบยืนขำกันแบบหน้าห้องน้ำว่าแบบเฮ้ยแบบเมื่อกี้วิ่งพร้อมกันเลยคือแบบตื่นเต้นที่วิ่งพร้อมกันน่ะทุกคนก็นี่แหละประมาณนี้นะคะแล้วก็เรื่องต่อมาเนี่ยก็จะอันนี้เนี่ยเรื่องเนี่ยเรา search จากใน Google นะคะทุกคนก็ไปหาดูได้นะคะเป็นเรื่องเล่าตำนานลี้ลับในโรงเรียนญี่ปุ่นนะคะทุกคนเรื่องฮานาโกะซังในห้องน้ำอันนี้ทุกคนหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักนะคะโรงเรียนเราก็เคยมีนะคุณทุกคนตำนานฮานาโกะซังเพราะว่าเหมือนห้องที่3ด้วยเพราะว่าเหมือนใครนะแบบเพื่อนเปิดเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปเจอหนังสือเหมือนหนังสือฮานาโกะซังอะไรเงี้ยอยู่เขาก็เลยแบบเป็นตำนานฮานาโกะซังในห้องน้ำห้องที่3นะคะส่วนเรื่องนี้นะคะเราก็จะมาเล่ารายละเอียดให้ทุกคนฟังกันเป็นผีในโรงเรียนที่ไหนก็ไม่น่ากลัวเท่าผีในห้องน้ำจริงๆเพราะทั้งมืดทั้งแคบขนาดนี้ถ้ามีอะไรน่ากลัวโผล่มาคงต้องช็อกแน่ๆและเล่าเรื่องที่เรื่องนั้นทุกคนก็เป็นฮานาโกะซังนะคะตามความเชื่อเนี่ยเล่ากันว่าหากเคาะประตูที่ห้องน้ำที่ชั้น3เคาะ3ครั้งแล้วถามว่าฮานาโกะซังอยู่ไหม หากมีเสียงตอบว่าอยู่ที่นี่ ประตูก็จะเปิดออก แล้วมีเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีแดงลากตัวเราไป สถานที่พบเจอได้ต้องเป็นห้องน้ำเด็กหญิงเวลาหลังเลิกเรียน อันนี้จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนเราอ่ะก็เคยไปทำทุกคนไปห้องน้ำชั้น3ห้องที่3แล้วก็ไปเคาะก๊อกก๊อกก๊อก3ทีนะคะทุกคน แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเพื่อนทำทำไม ส่วนสาเหตุที่เธอกลายเป็นผีเฝ้าห้องน้ำนั้นเชื่อว่าเป็นเด็กที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลก ขณะที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเธอได้รีบหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำ ผลคือถูกเปลวเพลิงจากระเบิด คลอกตายทั้งเป็นนั่นเอง อ๋อ ฮานาโกะซังแบบนี้นี่เอง เพื่อนเราก็เคยทำอยู่ไปเคาะ แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเคาะทำไม ต่อมานะคะจะเป็นเรื่อง บันได 13 ชั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา search จากใน Google นะทุกคน เลื่อนๆหาเอา บันได 13 ชั้นเนี่ย เขาบอกว่าโดยปกติแล้วโรงเรียนญี่ปุ่น จะมีบันไดต่อชั้นสูงสุดไม่เกิน 12 ขั้น ปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังเท่านี้อยู่ไหมนะคะ แต่ชั้นที่ 13 นั้นจะปรากฏออกมาอย่างลึกลับในยามค่ำคืน และถ้าใครบังเอิญซวยไปเหยียบบันไดขั้นที่ 13 นี้เข้าก็จะถูกวิญญาณร้าย ทำให้ตายทันที เลยทำให้นักเรียนญี่ปุ่นในยุคนั้นกลัวว่าจะไปเหยียบบันไดขั้นนี้กันมากจนบางครั้งก็ลงบันไดจะต้องนับขั้นทุกที โอ้โห นับแบบว่าเรียงเลยเหรอ ส่วนสาเหตุของขั้นบันได 13 นี้เล่ากันว่า มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากบันได เด็กคนนั้นกลายเป็นวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่ในบันไดขั้นที่ 13 อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เรื่องต่อมาอันนี้คือ เอาง่ายๆก็คือเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวนะทุกคน เรื่องหุ่นกายวิภาคห้องวิทยาศาสตร์ เพราะว่าในห้องวิทยาศาสตร์เราเนี่ยก็มีหุ่นอันนี้เหมือนกันทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอ่านกัน หุ่นโชว์ที่เราเอาไว้ใช้เรียนเรื่องอวัยวะภายในมนุษย์ โรงเรียนไทยน่าจะใช้เป็นรูปภาพแทน ไม่ค่ะ โรงเรียนไทยก็เป็นหุ่นแบบนี้นะทุกคน คือเราก็แบบมีหุ่นแบบนี้ในห้องวิทยาศาสตร์เหมือนกัน ซึ่งบางทีมองไปมันก็แบบน่ากลัวบ้างนะ ลำพังแค่ตอนกลางวันก็น่ากลัวพอ พอตกกลางคืนยังมักมีคนเห็นว่าขยับตัวได้อีกต่างหาก และถ้ามันเจอใครเข้าก็จะวิ่งไล่ตามอย่างไม่ลดละ โอ้โห นักวิ่งประจำโรงเรียน เพื่อที่จะชิงเอาชีวิตมนุษย์คนนั้นมา เพราะมันเองก็อยากเป็นคนจริงๆเหมือนกัน มักมีคนเล่าเพิ่มเติมว่าบริเวณหัวใจของหุ่นจำลองจะพบว่าหัวใจมักเต้นอยู่ด้วย โอ้ my god อันนี้ห้องวิทยาศาสตร์ใครมีก็ ที่แน่ๆคือห้องเรามีแล้วหนึ่งนะทุกคน ต่อมาเสียงเปียโนจากห้องดนตรี อันนี้ห้องดนตรีเราไม่มีเปียโนนะคะ แต่ว่ามีเครื่องดนตรีไทยอย่างอื่น เสียงเปียโนอันแสนไพเราะที่แว่วออกมาจากห้อง ถ้าได้บรรเลงจากฝีมือของนักดนตรีคงทำให้เพลิดเพลินดี แต่พอเปิดประตูเข้าไปจริงๆ กลับไม่มีคนอยู่ซะอย่างนั้น เล่นเอาหลอนสุดๆไปเลย ตั้งแต่เล่ามาคือแบบ ไม่ค่อยน่ากลัวเลย เล่ากันว่านั่นเป็นวิญญาณของครูสอนดนตรีที่ตายแล้ว แต่ยังคงวนเวียนสิงสถิตอยู่ในห้องดนตรีนั่นเอง โอ้ my god ไม่เป็นไรห้องดนตรีอยู่ชั้น2นะคะ ส่วนห้องเราเนี่ยอยู่ชั้น4ที่โรงเรียนนะ ต่อมา <laughs> กระจกห้องน้ำเวลากลางคืนในโรงเรียนญี่ปุ่นนะทุกคนมาดูกัน หลายๆโรงเรียนในญี่ปุ่นจะมีเรื่องเล่าว่าถ้ามองกระจกห้องน้ำเวลากลางคืนใบหน้าของเราจะเปลี่ยนไปหรืออาจจะมีวิญญาณปรากฏบนกระจกยืนอยู่ข้างกายคุณบ้างก็จะเห็นภาพใบหน้าสุดท้ายของชีวิตคุณก็มีบ้างก็จะเห็นภาพของเนื้อคู่ อื่นๆหรือว่าเรื่องเล่าอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่โรงเรียนแต่นี่ก็ทำให้หลายๆคนไม่กล้าไปห้องน้ำทีเดียวเลยคนเดียวเลยไม่ใช่ทีเดียวคนเดียวเลย ปกติเวลาเราไปห้องน้ำเราก็ไปกับเพื่อนอยู่แล้วนะคะไม่เคยไปคนเดียว เสียงลูกบาสในโรงยิมโรงเรียนเรามีโรงยิมมีลูกบาสโอเคเล่าค่ะ <laughs> ก็คือเรื่องลี้ลับ เรื่องนี้เป็นฝันร้ายของนักเรียนที่เป็นเวรเก็บอุปกรณ์กีฬาจริงๆ เพราะบางครั้งที่เห็นคนยังเตะบอลหรือเล่นบาสที่โรงยิมอยู่คนเดียวจนผิดสังเกต พอลองสังเกตดูดีๆจะพบว่าเล่นอยู่ไม่ใช่ลูกบอลแต่เป็นหัวของเขาเองต่างหากMy God เรื่องนี้แอบน่ากลัวอยู่นะ อีกเรื่องหนึ่งยังไม่ได้เล่า รูปปั้น หินนิโนมิยะคินจิโร่นะคะ อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ มา เชื่อว่ามีอยู่เกือบครบทุกโรงเรียนแน่นอนนะคะ นั้นได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของการศึกษาญี่ปุ่น เพราะสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่นั้นภาพที่ทุกๆคนเห็นจนชินตาก็คือเด็กชายที่กำลังตั้งใจทำงาน แบกฟืนไว้บนหลังพร้อมกับอ่านหนังสือเรียนไปด้วย นั่นคือแบบอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จจงได้รับการยกย่อง แต่พอตกกลางคืนใครจะไปคิดว่ารูปปั้นนี้จะมีชีวิตขึ้นมา และวิ่งเล่นไปรอบๆโรงเรียน เพราะสมัยมีชีวิตอยู่เขาไม่มีโอกาสได้เล่นเหมือนเด็กคนอื่นมากนัก กระทั่งพระอาทิตย์ขึ้นกำลังจะกลับ ก็อยู่แท่นดั้งเดิม นับว่าเป็นหนึ่ง เรื่องลึกลี้ลับที่สบายๆไม่สยองขวัญหนักมาก อ๋อ นี่นะคะทุกคนก็เป็นประมาณหลายเรื่องอยู่นะ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องแค่เป็นเรื่องสั้นๆไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็เลยจบไป ก็คลิปเล่าเรื่องผีวันนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน วันที่เราถ่ายกันคือวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าวันนี้วันที่ 30 แล้ววันฮาโลวีนจริงๆคือวันพรุ่งนี้เราก็จะลงคลิปพรุ่งนี้เลยนะคะทุกคน ตอนไหนไม่บอกให้ไปรอดูเอาเองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปเล่าเรื่องผีวันนี้มันอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ เพราะเราจากใน Google ถ้าใครชอบเรื่องผีวันนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนอนเนี่ย ก็อย่าลืมกราบหมอน3ครั้งแล้วไหว้พระกราบหมอน3ครั้งแล้วไหว้พระกันด้วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันฮาโลวีนเนี่ยที่เขาเชื่อกันว่าจะเป็นวันปล่อยผีออกมานั่นเอง ก็สำหรับพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมารอดูกันนะคะ ทุกคนว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ ถ้าเจออะไรก็อย่าทักนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือแบบอันนี้ล้อเล่นนะงั้นสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย